ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ พบกับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค ภาวะที่เราจะพาไปจับสัญญาณวันนี้ เป็นสิ่งที่สร้างความหวั่นวิตกให้กับคุณผู้หญิง ที่กำลังเตรียมตัวจะเป็นแม่หลายคนนะครับ แต่เรายังพบว่าคุณผู้หญิงส่วนใหญ่ยังสับสนเกี่ยวกับโรคนี้อยู่ นั่นก็คือ ภาวะครรภ์เป็นพิษ ซึ่งถือเป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อยถึง 4% ของคนที่ตั้งครรภ์ ซึ่งพบนะครับว่าเด็กที่เกิดมาหลังจากคุณแม่ป่วยด้วยภาวะนี้จะตัวเล็ก นอกจากนี้คุณแม่อาจมีความเสี่ยงต่อการตกเลือด หัวใจวาย และน้ำท่วมปอดได้ ช่วงหน้าใครที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคนี้ เราจะพาไปสอบถามจากคุณหมอเพิ่มเติมครับ
ถ้าเกิดภาวะนี้เมื่อใดนะครับ เราจะยุติการตั้งครรภ์ทันทีโดยที่ไม่คำนึงถึงอายุครรภ์เลย
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
อาการครรภ์เป็นพิษจะมีความน่ากลัวอย่างชื่อหรือไม่ ช่วงนี้นายแพทย์อุทารชัย โรจนวิพาทสุตินารีแพทย์ โรงพยาบาลแพทย์รังสิตมารอตอบคำถามเราอยู่แล้วครับ
เนื่องจากว่าในสมัยโบราณเนี่ยเขาพบว่ามีภาวะหนึ่งซึ่งพบเฉพาะในคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ขึ้นมา ในอดีตไม่รู้จะรักษาอย่างไรนะครับ แต่สิ่งที่เขารู้ก็คือว่าพอคลอดเสร็จแล้วเนี่ย อาการต่างๆได้หายไป สมัยโบราณก็เลยคิดว่า การตั้งครรภ์จะมีสารพิษบางอย่างเกิดขึ้นเขาเลยเรียกว่าครรภ์เป็นพิษนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเรียกว่าภาวะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ก็คือการคุณแม่เนี่ยมีความดัน 140 90 ขึ้นไปนะครับหรือในคุณแม่ที่เคยมีประวัติเป็นความดันโลหิตสูงก่อนตั้งครรภ์อยู่แล้วเนี่ยร่วมกับภาวะอื่นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีภาวะไข่ขาวในปัสสาวะ และมีภาวะบวมมากขึ้น อาการที่สำคัญของครรภ์เป็นพิษชนิดรุนแรงก็คือเรื่องของปวดหัวบวมจุกแน่นลิ้นปี่นะครับ ลูกดิ้นน้อยลงตาพร่ามัว เพราะแทรกซ้อนที่น่ากลัวมากก็คือเรื่องของเส้นเลือดในสมอง หรือเส้นเลือดในตับที่แตกนะครับเขาเรียกเป็นภาวะเฮลนะครับ ก็คือมีเอนไซม์ตับสูงขึ้นนะครับ มีเกล็ดเลือดต่ำลงนะครับ ซึ่งภาวะนี้จะก่อให้เกิดอันตรายต่อคุณแม่อย่างมากนะครับทำให้มีโอกาสสูญเสียชีวิตได้นะครับ คือถ้าเกิดเป็นภาวะที่ครรภ์เป็นพิษ หรือความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์อย่างเดียวนะครับ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือพยายามประคับประคองการตั้งครรภ์นั้น ให้จนกระทั่งคิดว่ามีความปลอดภัยทั้งแม่และลูก นั่นหมายความว่าถ้า อายุครรภ์ของทารกนั้นครบกำหนดคลอดนะครับ เราก็จะยุติการตั้งครรภ์ทันที ในทางตรงข้ามถ้าเกิดสมมุติว่าครรภ์เป็นพิษนั้น หรือความดันโลหิตสูงนั้นอยู่ในขั้นรุนแรง ก็คือเราจะดูที่ 160 ต่อ 110 นะครับ ถ้าเกิดภาวะนี้เมื่อใดนะครับ เราจะยุติการตั้งครรภ์ทันที โดยที่ไม่คำนึงถึงอายุครรภ์เลยนะครับ ผมมักจะแนะนำให้ชั่งน้ำหนักทุกวันนะครับ หรือถ้าไม่ทุกวันก็ทุกสัปดาห์นะครับ เพราะว่าการที่มีน้ำคั่งในร่างกายก็เป็นอาการสัญญาณอันหนึ่งของโรคนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะรู้ได้ว่าน้ำคั่งในร่างกาย สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการชั่งน้ำหนักตัวครับ
คุณแม่ที่เคยมีอาการครรภ์เป็นพิษมาแล้วครั้งหนึ่ง มีโอกาสที่จะเกิดครรภ์เป็นพิษได้ในการตั้งครรภ์ครั้งต่อไปมากขึ้น เนื่องจากครรภ์เป็นพิษคืออาการที่เกิดจากความดันโลหิตสูง เราจึงอยากแนะนำให้คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หันมารับประทานอาหารที่มีกรดอะมิโนชนิด L อาร์จินีนที่มีบทบาทในการส่งเสริมระบบหัวใจและหลอดเลือด เช่น ซุปเต้าหู้ร้อนๆสไตล์ญี่ปุ่นก็เข้าท่านะครับ เพราะเมื่อเข้าสู่ร่างกาย L อาร์จินีนจะเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์ซึ่งช่วยในการคลายตัว และเพิ่มความยืดหยุ่นให้หลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวก ลดความดันโลหิตได้ด้วยครับ พรุ่งนี้กลับมาพบกับ Health Check กันได้ใหม่นะครับ วันนี้ สวัสดีครับ